สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงรายวันนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของ ดวงประจำวันที่ 17 มีนาคมพุทธศักราช 2566 นะครับเป็นดวงของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับและก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจในทุกรูปแบบนะครับที่มอบให้เป็นกำลังใจให้กับผมหมอหยุ่นนะครับขอบคุณครับการอ่านไพ่ยิปซีนั้นเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้ได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้ พิจารณาเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านก็พอนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับดวงประจำวันที่ 17 มีนาคมนี้นะครับ Strength The High Priestess นะครับแล้วก็ The World การงานของชาววันอาทิตย์วันนี้นะครับการงาน วันนี้ก็เป็นไป ด้วยดีนะครับมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยดีแม้ว่าจะมีปัญหาก็ตามนะครับแต่ทุกปัญหานั้นก็จะอยู่ในการควบคุมในการจัดการที่ดีนะครับก็สามารถที่จะทำให้การงานนั้นดำเนินไปได้ด้วยดีด้วยความสำเร็จนะครับบางท่านอาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศหรือมีการติดต่องานเกี่ยวกับชาวต่างชาตินะครับหรืองานเกี่ยวกับงานออนไลน์ ที่มีเข้ามาให้กับชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามการทำงานของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์แปรปรวนสักนิดหนึ่งนะครับที่จะต้องระมัดระวังบางทีอารมณ์ที่แปรปรวนนั้นมันอาจจะไปสร้างความอึดอัดให้กับคนรอบข้างได้นะครับที่ตามอารมณ์ของ ชาววันอาทิตย์ไม่ค่อยทันนะครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงก็ต้องควบคุมอารมณ์สักนิดหนึ่งนะครับในวันนี้นะครับส่วนเรื่องการเงินวันนี้ก็มีสภาพที่คล่องตัวดีนะครับเงินจากรายได้ก็มานั้นจากความสำเร็จของการงานนะครับบางท่านก็ด้วยความมีเสน่ห์นะครับก็อาจจะเป็นที่ต้องตาต้องใจมีผู้เข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินอาจจะให้เงินมาแบบลับๆเป็นเงินอุปถัมภ์นะครับได้มีใช้มีจ่าย ก็เป็นผู้ที่จ่ายเงินเก่งนะครับในวันนี้บางคนก็มักจะชอบใช้ของแพงของที่มีรสนิยมสูงนะครับก็อาจจะใช้เงินเยอะนะครับหรือใช้เงินที่เกี่ยวกับการสวยความสวยความงามของตนเอง เป็นพิเศษในวันนี้บางคนก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางนะครับก็ ทำให้ต้องจ่ายเงินออกไปหรือบางคนที่มีการชำระในเรื่องของเงิน เป็นงวดงวดที่ผ่านมานะครับบางคนก็อาจจะมีการ ชำระสำเร็จเสร็จสิ้นลงได้สิ่งนั้นหรือของเหล่านั้นที่มีการเช่าซื้อหรือว่ามีการผ่อนมาก็ได้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของตนเองโดยสมบูรณ์เกิดขึ้นได้ในวันนี้นะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับคนโสดก็ยังหาคู่ ยากอยู่นะครับที่อาจจะมีการเลือกเยอะสักหน่อยหนึ่งนะครับด้วยความเป็นผู้ที่ มีสเปคสูงสักนิดหนึ่งก็อาจจะ ทำให้การเลือกคนรักนั้นก็อาจจะเลือก มากสักหน่อยหนึ่งนะครับหรือบางคนก็ อาจจะ ไปพบเจอใครเข้าก็ได้นะครับที่อาจจะไปเป็นตัวสำรองของใครเข้าอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับบางคนก็จะมีการเจอกันในระหว่างการเดินทางที่อาจจะพบเจอรักกับใครเกิดขึ้นได้นะครับส่วนคนมีคู่ ก็มีความสุขในความรัก ความสัมพันธ์ดีนะครับมีความรักที่มีความมั่นคง นะครับบางคนก็จะมีการเดินทาง ไปทัวร์ไปท่องเที่ยวทั้งในประเทศหรือบางคู่ก็อาจจะไปถึงต่างประเทศเพื่อไปเที่ยวด้วยกันเพื่อสานความรักความสัมพันธ์นะครับแต่บางคู่ก็ ที่มีการควบคุมในเรื่องของสถานการณ์ความรักบางทีก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นเกิดความอึดอัดได้เช่นกันนะครับหรือไม่ก็อีกฝ่ายนึงก็ยินยอมพร้อมใจเต็มใจ ที่อ่อนปอนตามการควบคุมนั้นนะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีความรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับดวงประจำวันที่ 17 มีนาคมนี้นะครับ Seven of Pentacles Five of Pentacles 5 เหรียญ7 เหรียญแล้วก็ 5 เหรียญนะครับ Page of Swords เด็กถือดาบนะครับการงานของชาววันจันทร์วันนี้อาจจะเจอกับอุปสรรคปัญหาพอสมควรนะครับที่อาจจะเข้ามาทำให้เกิดความไม่สบายอกสบายใจนะครับอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการรออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับหรือเกี่ยวกับข้อมูล ความชัดเจนในบางเรื่องที่รอเข้ามาที่จะทำให้การงานนั้นดำเนินต่อไปแต่ว่าอาจจะมีการล่าช้านะครับไม่มาตามที่ต้องการก็ทำให้การงานนั้นอาจจะมีการมีปัญหาหรือหยุดชะงักขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้การงานไม่ก้าวหน้าไม่เดินไปข้างหน้านะครับก็ทำให้เป็นอุปสรรคปัญหาอาจจะสร้างอารมณ์หงุดหงิดเกิดขึ้นกับการรอคอยนะครับก็ให้มีการควบคุมในเรื่องของสติอารมณ์ด้วยนะครับในวันนี้บางทีถ้าใจร้อนมากไปก็อาจจะทำให้การงานนั้นยิ่งเสียมากยิ่งขึ้นนะครับก็ให้อยู่ใน สภาวะอารมณ์ที่ปกตินะครับส่วนเรื่องการเงินของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ก็ อาจจะมีการรอคอยในเรื่องของการรับผลประโยชน์ที่จะได้มีเข้ามานะครับจากการลงทุนลงแรงเพียรพยายามเอาไว้มาพอสมควรนะครับแต่อาจจะต้องรอหรือบางคนก็อาจจะมีการเกิด ได้รับผลประโยชน์เกิดขึ้นในวันนี้นะครับส่วนการเงินที่จะใช้จ่ายวันนี้ก็ต้องให้วางระบบระเบียบในเรื่องของการเงินกันสักนิดหนึ่งนะครับบางที ถ้าไม่เป็นระบบระเบียบพอสมควรก็จะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการเงินที่บางทีจะซื้อจะใช้จะจ่ายอาจจะเงินเข้ามาไม่ทันที่จะให้เกิดการหมุนเวียนที่ดีนะครับ แม้ว่าจะมีเงินอยู่ก็ตามนะครับแต่บางทีก็เงินเข้ามาช่วยในเรื่องของการใช้จ่ายให้เป็นไปดังใจหวังนั้นอาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับก็ต้องควบคุมวางระบบระเบียบในเรื่องการเงินนะครับในวันนี้ส่วนเรื่องความรักนะครับคนโสดก็อาจจะมีการคิดที่จะเปลี่ยนสถานะจากความเป็นเพื่อนนะครับที่อาจจะเลื่อนขึ้นมาเป็นแฟนบางคนก็อาจจะมีปัญหาได้ด้วยนะครับในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่เคยเป็นแฟนกันอยู่แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเลื่อนจากสถานะเป็นแฟนอาจจะเลื่อนเป็นเพื่อนเหมือนเดิม ก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องดูเอาใจกันสักเล็กน้อยนะครับ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะครับวันนี้ก็จะมีปัญหาที่มีเข้ามากวนใจให้จุกจิกนะครับก็อาจจะทำให้เกิดความหงุดหงิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับก็ระวังในเรื่องของที่อาจจะมีปากมีเสียงกันได้ก็ให้เข้าใจซึ่งกันและกัน น่าจะดีกว่านะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับดวงประจำวันที่ 17 มีนาคมนี้นะครับ Nine of Cups 9 ถ้วยนะครับแล้วก็ King of Wands ราชาถือไม้เท้า และก็ Nine of Cups อัศวินถือถ้วยนะครับการงานของชาววันอังคารวันนี้ก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีนะครับเกิดความสำเร็จได้ที่ดีแม้ว่าบางเวลาจะ ละเลยในเรื่องของการที่จะไปโฟกัสในเรื่องของการงานไปบ้างนะครับที่อาจจะเอาใจใส่ในเรื่องอื่นๆในเรื่องการกินการดื่ม เสียมากกว่าก็อย่างไรก็ตามก็ยังผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังเห็นดีเห็นงามเห็นถึงผลงานที่ผ่านๆมานะครับก็ยังให้การไว้วางใจยังให้ความรักความเมตตาเป็นอย่างดีนะครับก็ให้การสนับสนุนการนั้นก็เกิดความสำเร็จได้ด้วยดีนะครับไม่ว่าการงานวันนี้อาจจะไม่ได้โดดเด่นเป็นพิเศษแม้จะเป็นไปเรื่อยๆก็ตามนะครับการงานก็มีความสำเร็จเติบโตได้เป็นอย่างดีที่จะ รุ่งเรืองในอนาคตต่อไปนะครับส่วนเรื่องการเงินของชาววันอังคารในวันนี้นะครับการเงินที่ได้จากการทำงานอย่างขยัน นะครับจากงานที่เกิดความสำเร็จก็มีรายได้ที่ดีเข้ามาไม่มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะครับการใช้จ่ายก็มีความคล่องตัวดีแต่วันนี้ก็อาจจะมีการใช้จ่ายเก่งในเรื่องของการกินการดื่มสักนิดหนึ่งนะครับบางทีก็อาจจะมีการ ดื่มเพื่อตัวเลี้ยงการกินการดื่มเพื่อตัวเองและบางทีก็อาจจะมีในเรื่องของการเลี้ยงดูกับผู้อื่นด้วยนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นในวันนี้ก็มีรายจ่ายเกิดขึ้นนะครับส่วนคนความรักในเรื่องของคนโสดวันนี้ก็มีความสุขนะครับแบบตัวเองที่อยู่แบบโสดๆนะครับ แม้ว่าจะไม่มีคู่ก็ตามก็มีความสุขได้ด้วยดีนะครับแต่ก็ระวังบางทีอาจจะมีการพบเจอใครเข้ามาจีบเข้ามาพัวพันได้นะครับหรือบางทีอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือผู้สูงอายุที่อาจจะเข้ามาทำให้พบเจอนะครับแต่อาจจะเป็นรักที่เป็นรักสำรองก็ได้หรือเป็นรักที่เป็นรักเผื่อเลือกก็ได้นะครับวันนี้ก็ต้องดูดีๆนะครับไม่ใช่ว่าเจอแล้วก็รักเลยก็ต้องตรวจสอบกันสักเล็กน้อยนะครับเพื่อจะได้ไม่เสียใจในภายหลังส่วนคนที่มีคู่แล้วนะครับบางคู่ก็อาจจะมีการทุ่มเท เวลานั้นให้กับการทำงานในวันนี้นะครับก็อาจจะไม่ค่อยเวลาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือบางทีอาจจะเสร็จจากภารกิจการงานแล้วก็อาจจะไป ร่วมสังสรรค์ในการกินการดื่มก็อาจจะ ไม่ได้กลับมาดูแลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับก็อาจจะทำให้คนหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งที่รออยู่นั้นก็อาจจะมีการเงาเงาเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับก็ทำให้ความรักในวันนี้ของชาววันอังคารนั้นก็ไม่มีความโรแมนติกไม่มีความหวานนะครับแต่ก็เป็นความรักที่ก็ยังมีความสุขอยู่ดีนะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับดวงประจำวันที่ 17 มีนาคมนี้นะครับ Two of Swords 2 ดาบนะครับแล้วก็ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้านะครับแล้วก็ Eight of Wands 8 ไม้เท้าการงานของชาววันพุธกลางวันวันนี้นะครับก็มี บางสิ่งบางอย่างที่อาจจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจต้องคิดต้องไตร่ตรองนะครับแต่ก็ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้เพราะว่าบางทีข้อมูลหรือความกระจ่างชัดยังไม่มีนะครับก็ยัง มีความลังเลย้อนแย้งอยู่ในจิตใจของตัวเองนะครับบางคนก็มีงานของเกี่ยวกับงานสื่อสารออนไลน์ต่างๆที่เข้ามานะครับแต่การงานวันนี้ก็มีเข้ามามากเยอะเหลือเกินนะครับที่ให้ชาววันพุธกลางวันนั้นจะต้องจัดการทำนะครับด้วยความรู้ด้วยความสามารถนะครับได้รับการไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็มอบหมายในเรื่องของงานสำคัญให้เป็นผู้ดูแลนะครับเพราะเป็นนักแก้ปัญหาที่ดีนะครับก็ได้รับการไว้วางใจวันนี้บางคน งานนั้นอาจจะมีการเดินทางติดต่อกับชาวต่างชาติเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับระดับงานที่มีก็มาเป็นงานระดับชาติระดับอินเตอร์ที่มีเข้ามาในวันนี้นะครับก็สามารถที่จะจัดการบริหารในเรื่องของการงานให้เป็นไปได้ด้วยดีในวันนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินของชาววันพุธกลางวันในวันนี้นะครับก็รายได้จากการทำงานที่มีเข้ามาโดยเฉพาะงานจากงานสื่อสารออนไลน์นะครับที่สร้างเงินหมุนเวียนให้เข้ามาไวแต่การทำงานในเรื่อง เกี่ยวกับการเงินของงานที่มีรายได้ของงานสื่อสารออนไลน์บางทีก็การตัดสินใจอะไรไวๆก็ต้องใช้ความพินิจพิจารณารอบคอบสักนิดหนึ่งนะครับเพราะบางทีตัดสินใจไวไปบางทีก็จะทำให้เกิดความเสียหายในเรื่องของ การเงินเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับบางท่านก็มีเงินจากต่างประเทศที่มีการไหลเวียนเข้ามาให้ได้รับในวันนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามรายจ่ายที่จุกจิกก็มีอยู่ให้กับชาววัน พุธกลางวันอยู่พอสมควรเช่นกันนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับคนโสดก็จะมีความลังเลในเรื่องของความคิดความรักที่อาจจะย้อนแย้งอยู่ในจิตใจนะครับที่ บางที จะรักดีหรือไม่รักดีหรือว่าจะทำงานอย่างเดียวหรือจะมีรักควบคู่กับไปการทำงานควบคู่กันไปนะครับ หรือบางทีก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางทีผู้ที่มีอยู่นะครับที่มีความรักบางทีก็จะเกิดความรู้สึกที่ไม่ค่อยแน่ใจในจิตใจยังมีย้อนแย้งความเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ก็อาจจะมีอยู่ในจิตใจนะครับส่วนคนที่มีคู่แล้วนะครับความรักวันนี้ก็มีความสุขสดใสที่ดีมีการพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเอาเวลาไปใช้กับการทำงานก็ตามนะครับแต่ก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้น ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับบางคู่ก็จะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวไปมีกิจกรรมอะไรร่วมกันที่จะสานความสัมพันธ์ในความรักให้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับดวงประจำวันที่ 17 มีนาคมนี้นะครับ Six of Swords 6 ดาบนะครับ The World แล้วก็ Nine of Pentacles 9 เหรียญนะครับอุปสรรคปัญหาต่างๆในเรื่องของการงานถ้าเคยมีให้กับชาววันพุธกลางคืนนะครับก็กำลังคลี่คลายออกไปนะครับบางท่านวันนี้อาจจะมีการเดินทางในเรื่องของการงานอาจจะมีข้ามน้ำข้ามทะเลหรืออาจจะเดินทางไปต่างประเทศนะครับในเรื่องของการงาน บางคนก็จะไปประจำตำแหน่งในต่างประเทศเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับการงานก็มี ช่องทางในการที่จะ สร้างงานให้เกิดความเจริญเติบโตได้หลายๆแนวหลายช่องทางที่เกิดขึ้นนะครับก็เกิดความสำเร็จด้วยแรง ทุ่มแรงกายแรงใจในการทุ่มเทกับการงานในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรืองานสื่อสารออนไลน์ที่ มีให้ทำก็เกิดความสำเร็จ ที่ดีนะครับ ในเรื่องการเงินของชาววันพุธกลางคืนนะครับก็มีความคล่องตัวในทางการเงินเป็นอย่างดีนะครับการงานที่สร้างรายได้รายรับให้มี ก็มีเข้ามาหลายๆช่องทางหยิบจับทำอะไรก็วันนี้ก็เป็นเงินเป็นทองนะครับบางทีเงินบางท่านนะครับเงินจากต่างประเทศก็มีหลั่งไหลเข้ามาให้ได้รับวันนี้ก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการที่จะ ได้ลุ้นรับเงินในเรื่อง การมีโชคลาภเงินก้อนโตๆที่อาจจะมีเข้ามาหรือบางคนก็อาจจะได้รับบ้านได้รับรถที่มีเข้ามานะครับหรือได้รถคันใหม่เกิดขึ้นได้ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่นะครับก็จะมีผู้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือให้การเงินนั้นผ่านไปได้ด้วยดีนะครับส่วนในเรื่องความรักคนโสดก็เป็นเวลาที่มีความสุขด้วยตัวเองอยู่นะครับไม่ ได้คิดต้องการที่จะหาความรักมากนักนะครับเพราะว่าการใช้ชีวิตอยู่ก็มีความสุขดีด้วยลำพังนะครับ ส่วนคนที่มีคู่ความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ก็มีความราบรื่นที่ดีนะครับมี การวางแผนกันในเรื่องของอนาคตนะครับในความรักความสัมพันธ์บางคู่ที่มีปัญหาก็จะมีการปรับความเข้าใจกันในปัญหาต่างๆนั้นมันคลี่คลายออกไปนะครับแล้วก็สานความสัมพันธ์ความรักนั้นให้กลับมาดีเหมือนเดิมนะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ส่วนผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับดวงประจำวันที่ 17 มีนาคมนี้นะครับ Seven of Wands นะครับแล้วก็ Five of Swords แล้วก็ Eight of Swords นะครับ7ไม้เท้า5ดาบแล้วก็1ดาบนะครับการงานของชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ จะต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจสักหน่อยนะครับในการที่จะต่อสู้เพื่อให้ได้รับชัยชนะนะครับบางทีบางท่านนะครับก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ การมีปากมีเสียงกับผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าเราได้ในวันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาสักหน่อยนะครับในเรื่องของวาจาที่จะ กล่าวออกไปอะไรก็ให้คิดหน้าคิดหลังก่อนนะครับก่อนที่จะพูดออกไปเพราะบางทีคำพูดนิดๆเล็กๆน้อยๆก็อาจจะสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นได้นะครับ เป็นการทะเลาะเกิดขึ้นได้นะครับปะทะกับผู้มีอำนาจสูงกว่าเรานั้นก็ไม่เกิดผลประโยชน์อะไรนะครับมีแต่เสียกับเสียนะครับเพราะฉะนั้นให้รู้ หลบเป็นปีกหลีกเป็นหางไว้ดีกว่านะครับส่วนปัญหาถ้ามีเข้ามาวันนี้ก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยดีนะครับด้วยหนึ่งดาบที่ขึ้นมาก็เป็นปัญหาที่เข้ามาในช่วงเริ่มต้นตอนนั้นนะครับในวันนี้แต่ก็ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีสามารถแก้ไขเพื่อจะก้าวหน้าต่อไปได้ด้วยดีนะครับในเรื่องการเงินของชาววันพฤหัสบดีนะครับก็การพยายามทำงานอย่างหนักวันนี้ก็จะทำให้มีรายได้มีรายรับเข้ามาให้ได้ใช้ได้จ่ายนะครับก็วันนี้การใช้จ่ายก็ต้องมีระบบระเบียบในเรื่องของการใช้จ่ายอย่างรอบคอบนะครับเพราะไม่เช่นนั้นถ้าการใช้จ่ายไม่อยู่ในเรื่องของการจัดระบบระเบียบให้ดีก็อาจจะ มีปัญหาในเรื่องของการเงินได้นะครับที่บางทีในเรื่องของรายจ่ายที่ ไม่ตั้งใจไม่เต็มใจจ่ายนั้นก็อาจจะมีเข้ามาได้อันนี้ก็ต้อง พิจารณารอบคอบด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดก็อาจจะได้พบรักที่อาจจะต้องใช้ความเพียรพยายามสูงนะครับอาจจะต้องมีคู่แข่ง ที่จะให้ได้มาซึ่งความรัก ที่จะได้มาครอบครองนะครับก็ต้องใช้ความอดทนและก็เพียรพยายาม ส่วนคนที่มีคู่วันนี้ก็อาจจะต้องใช้ความพยายามความรักความสัมพันธ์นั้นให้เกิดความสุขนะครับบางคู่ก็อาจจะต้อง อาจจะมีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้นะครับแต่ก็เป็นปัญหาในเรื่องของการทะเลาะเล็กๆน้อยๆบางคู่ถ้าไม่ควบคุมสติอารมณ์ก็อาจจะมี ถึงขั้นรุนแรงได้เช่นกันนะครับอาจจะถึงแตกหักได้เช่นกันเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีความรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ส่วนผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับดวงประจำวันที่ 17 มีนาคมนี้นะครับ Four of Wands 4 ไม้เท้านะครับ แล้วก็ Justice นะครับแล้วก็ Temperance การงานของชาววันศุกร์วันนี้นะครับอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถ่ายเทอะไรบ้างเกิดขึ้นนะครับแต่ก็จะเกิดไปด้วยความเหมาะสมเกิดขึ้นให้เกิดความสมดุลอย่าง เที่ยงธรรมตรงไปตรงมาถูกต้องในเรื่องของการงานนะครับบางคนนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของการเปิดกิจการขึ้นนะครับอาจจะเป็นกิจการเล็กๆที่เกิดขึ้นร่วมกับครอบครัวหรือเปิดขึ้นทำในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่ไม่ใหญ่นะครับแต่ก็สามารถที่จะสร้างความมั่นคงสร้างความมั่งคั่งและก็สามารถเติบโตต่อไปได้ด้วยดีนะครับบางคนอาจจะมีเรื่องของการเดินทางในเรื่องของการงานในวันนี้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับบางท่านก็จะมีการทำสัญญาในเรื่องของธุรกิจการค้าหรือในเรื่องของการงานที่จะมีการเซ็นเอกสารกันเกิดขึ้นได้ในวันนี้นะครับก็เป็นไปอย่าง ยุติธรรมด้วยกันในทุกๆฝ่ายนะครับส่วนในเรื่องการเงินนะครับของชาววันศุกร์ในวันนี้ ก็ความสำเร็จของการงานนั้นก็สามารถที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ทำให้การเงินนั้นในวันนี้ก็มีความคล่องตัวที่ดีนะครับ เงินที่ได้มาบางทีก็เงินจากการไกล่เกลี่ยในเรื่องของ เกิดความถูกต้องความยุติธรรมที่มีเข้ามานะครับแต่อย่างไรก็ตามการใช้จ่ายในวันนี้เงินที่ได้มาก็มีการใช้จ่ายออกไปอาจจะใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลในเรื่องของครอบครัวเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับคนในครอบครัวก็อาจจะมีใช้จ่ายมากอยู่พอสมควรเช่นกันนะครับแต่ก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนในเรื่องของ ในเรื่องของการเงินแต่อย่างใดนะครับส่วนในเรื่องของความรักนะครับความรักคนที่มีครอบครัวความรักก็ราบรื่นอบอุ่นที่ดีนะครับความรักมีความสดใส นะครับเป็นไปอย่างเที่ยงธรรมนะครับให้ความรักไปเท่าไหร่ก็ได้รับความรักกลับมาเท่านั้นก็ให้ความรักซึ่งกันและกันด้วยความเสมอภาคนะครับและก็เป็นวันดีๆที่อาจจะได้อยู่คลุกคลี ทำกิจกรรมร่วมกันในวันนี้ก็ทำให้เกิดความรักที่ดีเกิดความรักที่ความสัมพันธ์ที่เป็นไปอย่างเหมาะสมนะครับส่วนคนโสดก็อาจจะมีการเดินทางก็อาจจะทำให้พบรักเกิดขึ้นในระหว่างเดินทาง เกิดขึ้นกับชาวต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นได้ในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ส่วนผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับดวงประจำวันที่ 17 มีนาคมนี้นะครับ Death The Sun และก็ The Devil นะครับ ชาววันเสาร์วันนี้นะครับในเรื่องของการงานบางงานที่เคยมีปัญหางานที่ ไม่สร้างความเจริญรุ่งเรืองหรืองานที่เป็นอุปสรรคนะครับของชาววันเสาร์ในวันนี้ก็อาจจะมีการจบสิ้นลงหรือยุติหรือเลิกราลงไปก็ได้นะครับเพราะว่าทำไปก็ไม่เกิดประโยชน์อันใดก็มีแต่เสียเวลานะครับก็ไปเริ่มต้นอะไรที่ดีๆที่สู่ความสดใสสู่ความก้าวหน้ากับชีวิตที่ดีกว่านะครับก็ เป็นวันที่จะย่างเข้าสู่ความ สดใสมากกว่าเดิมในเรื่องของการงานที่เจริญเติบโต รุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับก็อาจจะ มีการเอาใจใส่ตุ้มเทเป็นพิเศษในเรื่องของการงานก็ว่าได้อาจจะเป็นแบบว่าลุ่มหลงในเรื่องของการงาน ก็ว่าได้นะครับก็อาจจะเอาใจใส่ทุ่มเทมากเป็นพิเศษที่เคยมานะครับบางทีที่ผ่านๆมาก็อาจจะมีการละเลยไปบ้างนะครับวางเฉยไปบ้างในเรื่องของการงานแต่วันนี้ก็จะมี เพิ่มในเรื่องของการเอาใจใส่นะครับคลั่งไคล้ในเรื่องของการงานขึ้นมาเป็นพิเศษก็ทำให้การงานนั้นมีความเจิดจ้ารุ่งเรืองเป็นอย่างดีนะครับส่วนในเรื่องการเงินของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับก็จะเกิดความคล่องตัวที่ดีในเรื่องของการเงินนะครับใครที่ก่อนหน้านี้การเงินไม่ค่อยดีมีการติดขัด เป็นปัญหาเดือดร้อนในเรื่องของการเงินมันก็จะยุติลงนะครับก็จะเกิดสิ่งดีๆเข้ามาในวันนี้นะครับบางท่านบางทีก็จะได้รับโชคลาภเมื่อวานวันนี้ก็จะได้รับเงินเข้ามาทำให้ขยับฐานะในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ ส่วนในเรื่องรายจ่ายก็อาจจะมีจ่ายพอสมควรเช่นกันนะครับที่ไพ่เดวิลขึ้นมาก็จะมีการใช้จ่ายในการปลนเปลือหาความสุขทุ่มเทในเรื่อง หาความสุขให้กับตัวเองก็จะมีการใช้จ่ายมาก ตามความใจปรารถนาของตนเองก็จะมากสักหน่อยเช่นกันนะครับส่วนในเรื่องของความรักนะครับใครที่ความรักที่เคยแย่ๆอยู่นะครับก็จะมีการจบสิ้นในสิ่งที่แย่ๆนั้นก็จะมีการพัฒนา ในเรื่องของความรักนั้นให้สู่ความสุขสดใสให้เป็นความรักที่ดียิ่งขึ้นนะครับคนที่มีความรักที่ดีกันอยู่แล้วก็มีความรักกันมากยิ่งขึ้นนะครับมีการลุ่มหลงด้วยเสน่หากันมากยิ่งขึ้นก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นถูกพัฒนาไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นความรักที่มีเสน่ห์มีความสุขสดใสเกิดขึ้นนะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ